รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็นมังกรปี 96 นะครับ สีสันด้วยรวมนะครับถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ รวมๆถือว่าดีนะครับ สภาพสีนะครับ เครื่องดีคัสซีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้นะครับกระบะหลังมีแม็ก liner ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กขอบ 15 ให้ยางดีนะครับรถคันนี้โซ่ทรงองเอวยังถือว่าดีนะครับรถมีทรงนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องมองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับขาหน้าเดิมนะครับ พวงมาลัย power นะครับ แต่เป็น power ติดตั้งนะครับ ก็ขับกันเบาๆไปนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ถือว่าดีนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะแคปหลังก็ไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 105,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามกันเบื้องต้นก่อนที่จะออกเดินทางได้นะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราจะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า